สวัสดีค่ะ ก็ถามกันเข้ามามากเนาะกับอยากได้ขนาดพญาปล้องทองไซส์ที่จะเอาไปพกติดตัวได้ง่ายๆ มีขนาดเล็กแต่ว่าองค์ประกอบครบ ที่ว่าองค์ประกอบครบก็คือพญาปล้องทองที่จะใช้กันจะต้องมี2ข้ออย่างที่เห็นในรูปนี้นะคะ แต่ว่าขอที่มีขนาดเล็กพกสะดวกเราก็เลยจัดให้นะคะทำเป็นแบบพญาปล้องทอง2ข้อที่มีห่วงให้พร้อมสำหรับที่จะคล้องกับพวงกุญแจก็ได้ จะคล้องกับสายตะกรุดก็ได้นะคะ หรือแม้แต่จะคล้องคอก็ได้นะคะ เพื่อไว้สำหรับกัน ถ้าสมมติว่ากรณีที่สงสัยว่าจะต้องได้ใช้งานจากการเรื่องของคุณไสยเรื่องของผีเข้าอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถที่จะปลดออกมาแล้วก็แช่น้ำหรือฝนกับน้ำใช้กินใช้ทาใช้อาบได้เลยนะคะ ไซส์นี้พกง่ายราคาย่อมเยาองค์ประกอบครบนะคะ ราคา 199 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยที่ ID Line ที่ด้านล่างของคลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่ต้องการชิ้นที่จะเอาไว้ใส่ทำตะกรุดก็มีจำหน่ายนะคะ ในราคาชิ้นละ 100 บาท สามารถที่จะพกหรือว่าเอาไปใส่ปลอกตะกรุด หรือพกติดตัวไปไหนมาไหนได้นะคะ ก็ทักกันมาได้ที่ ID Line หรือใครที่สนใจในขนาด 1 ฟุต ขนาด 1 เมตรสำหรับทำไม้เท้า ก็ทัก ID Line มาเพื่อที่จะเลือกชิ้นขนาดที่ถูกใจกันได้เลยนะคะ ส่วนสรรพคุณของพญาปล้องทองก็อ่านตามหนังสือไม้เทศเมืองไทยนี้ได้เลย พญาปล้องทองหรือชองระอานะคะ ตามสรรพคุณว่ากันว่าฝนกับน้ำซาวข้าวให้รับประทานเป็นยาถอนพิษไข้และพิษยาเบื่อยาเมาต่างๆ ชาวเขาชาวชนบทนับถือกันมาก เก็บไว้ในบ้านหรือทำเป็นเครื่องรางพกติดตัวถือว่ากันภูตผีปีศาจได้ดียิ่งนัก ถ้าจะถอนพิษเมาเบื่อควรทำเป็นเครื่องรางติดตัวไปด้วยก็ดีถึงคราวบาปเคราะห์ก็จะได้ใช้ได้ทันที และรายละเอียดที่ละเอียดกว่านี้เราจะขอแนบคลิปเกี่ยวกับพญาปล้องทองหรือชองระอาให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็เข้าไปศึกษากันได้ แล้วก็บางคนที่อยากจะได้ต้นปลูกก็มีจำหน่ายนะคะ เพียงแต่ต้นปลูกใช้เวลานานมากกว่าจะเอาไปใช้งานได้เนาะ